สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Sharper Esport ครับ ครับผม teenoippt ครับ ตำแหน่ง support ครับ
สวัสดีครับผม magsonus ตำแหน่ง attacker ครับ
สวัสดีครับผม sixsack ครับตำแหน่ง IGL ครับผม
สวัสดีครับผมบอสชีนะครับตำแหน่ง ATK ครับ
ตอนนี้ความพร้อมของเราก็ยังไม่เต็มร้อยก็ประมาณ 80% ครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มร้อยครับผมต้อง top 3เท่านั้นครับผม
ก็อาจจะมีผลให้แบบว่าต้องเล่นรวมกันมากขึ้นครับ เพราะตอนนี้เราเล่นแยกกันอยู่ก็ต้องรวมกันมากขึ้น ถ้านับคะแนนแบบใหม่ แต่ก็น่าจะพอเล่นได้ น่าจะสนุกไปแบบ เบลิวครับ
M4 ครับ
ตอนนี้ก็ M4 ครับผม
ใช้เบอร์ริวครับผม
3 2 1
ทีนึง
ยิงเลย
เย้
แม่งเลย
3 2 1
มันไม่ชอบเก็บครับผม มันชอบวางไว้ทั่วห้องเลย แล้วผมก็ตามเก็บให้
อ่ะทำไมตีถึงชี้ magsonus
ก็มันก็วางไว้เหมือนกันครับ
ไอ้นี่สองคนนี้พอๆกันสองคนนี้พอๆกันเลย
นับ3 2 1เอา
ผมเบื่อ PUBG ผมขี้เกียจเล่นบ่อยๆครับ แต่คือผมก็เล่นได้อยู่
3 2 1
เขาชอบผู้หญิงหลายสไตล์ครับ แล้วเขาคุยกับผู้หญิงหลายคนด้วยครับ
อุ้ยขายกันแล้วฮะจังหวะ
เหลือเชื่อเลยว่า
วันๆนี้คุยโทรศัพท์แต่ไม่รู้ว่าคุยกันไปกี่คนนะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผมนะครับ teenoippt ใน Twitch TV นะครับผม แล้วก็ magsonus บอชี sixsack ใน Twitch TV หมดเลยครับ ฝากเพจ Sharper Esport นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ดูไลฟ์สด ถ่ายทอดสด Thailand Series ได้ที่ Twitch TV Esports Alliance แล้วก็ PUBG Thailand Pro League
ก็ฝากทีมที่จะเจอกับพวกผมด้วยนะครับ ก็เอาผมลงยากหน่อยครับ ก็ระวัง option พวกผมดีแล้วกัน อามูน
เท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ทีหมุนทางนี้
ตัวนอกตัว
ทำไมทีเดียวโดนเลยอ่ะ ทำไมทีเดียวโดนเลยอ่ะ ทีเดียวโดนเฉยอ่ะ
มาเลิกไอ้แม็กเกินแล้ว
สอง
สอง
โอ้สอง
เมื่อกี้หนึ่งตอนนี้ก็ต้องสองดีวะ
หนึ่ง
อุ้ย
เป็นไปได้
รอด
โห
อ่ะ
กูอีกไหมเนี่ย
รับกรรมเลย ทำได้
เหลือเชื่อ
กูรับกรรม กูหลับตารอเลยได้ไหมเนี่ย ศูนย์
อะไร
หนึ่ง
ฮะ
ดีนะกูหลับตารอ
จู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 
ว่าแล้วก็ต้องโดน สี่รอดกูโดน
หนึ่งครับ
หนึ่งโดนอีกแน่มึง
โอ้สอง หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ชัดรู้แหละ
ก็คือได้กี่รอดแค่นั้น
โอ้ยสามรอเลยครับ
สาม
หนึ่ง สอง เฮ้ย
โกงมาค่ะหนึ่ง
โกงอะไรไม่ขาดผมเลย
อุ้ยก็เหรอ บีบเองโดนเอง
สอง
กูแน่เนี่ย
ได้ยังอ่ะ สองยัง
คือยัง
มันก็คือกันนะเมื่อกี้
มันเอ็ดเอียดเอียด
ยังยัง
เออมันเอียดเอียด
เอาหน้าเข้าไปเอาหน้าเข้าไป
ยังยัง
มันกึกแล้ว
เหนื่อย
เดินต่อ
ก็ไหวไว้กินอะไรเหรอวะสัส
สุดยอดเลยตีมึงทำให้กูรอด
มึงก็ต่อไปมึงโดน
โดนแน่เห็นไหมสัส
ครบสามครั้งเลยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเชี่ยหกใส่
ก็ฝากเชียร์ Sharper Esport ด้วยครับในการแข่ง PUBG Thailand Series ที่จะถึงนี้ครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ